สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับหมอกอล์ฟครับ
สวัสดีค่ะ แล้วก็น้องยุ้ยนะคะ
ในรายการคุณหมอสตอรี่แล้วก็มีป่วยได้หายเองด้วยนะครับเอาละครับวันนี้นะครับเทปนี้นะน้องยุ้ยขอเสนอเป็นเทปพิเศษเลย
คุณหมอสตอรี่ค่ะ ค่ะ พิเศษยังไงคะพี่หมอเพิ่มเส้นเหรอคะ
นะครับ ไม่ดีกว่าเพิ่มน้ำดีกว่า
<laughs> อุ้ยไม่เพิ่มแล้วน้ำท่วมกันจะแย่อยู่แล้วยังจะเพิ่มน้ำอีก
อืม ก็นี่แหละจ้ะ
อืม
ก็จริงๆก็คือแบบว่าจะไม่ได้อยากจะเพิ่มน้ำอะไรแต่ว่าเห็นว่าน้ำเยอะน้ำท่วมใช่ไหมครับก็เลยอยากเสนอโรคที่เกี่ยวกับน้ำ
ค่ะ อืม
โรคที่มากับน้ำทั้งหลายอะครับเพื่อเป็นการแบบต้อนรับนะครับสองตอนสุดท้ายด้วยเพราะว่า
ค่ะ อืม
เรามีตอนจำกัดเนาะตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายแล้วด้วยนะครับ
อืม ค่ะ ว่าแต่ว่างงใหญ่เลยโรคอะไรกันแน่พี่หมอ
อืม โรคที่มาจากน้ำท่วมนะครับก็คือพี่หมอเนี่ยไปออกหน่วยมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปตรวจคนจริงๆเลยนะครับที่อำเภอบ้านสร้างนะครับ
อืม
จังหวัดปราจีนบุรีตอนแรกเข้าใจว่าบ้านสร้างที่อยุธยา
อืม อืม
พอตอนหลังไปถึงปราจีนบุรีงงเลยเฮ้ยตั้งใจไปอยุธยาทำไมมาโผล่ปราจีน
อืม <laughs>
<laughs> แต่สุดท้ายก็คือ
ค่ะ
น้ำท่วมสูงเหมือนกันนะครับก็คือสูงมิดหัวครับคือชาวบ้านเนี่ยต้องพายเรือกันมาเพื่อมาหาเรา
อืม อืม อืม
ให้เราตรวจรักษานะครับแล้วเราก็มีภาพดีๆจากการที่เราไปตรวจออกหน่วยด้วยนะครับมีภาพดีๆให้คุณผู้ชมได้ชมกัน
อืม อืมค่ะ ชักอยากดูละดูเลย
นะครับ อ่าครับลองดูภาพกันนะครับ อันนี้เป็นภาพอะไรเอ่ย อันนี้ไม่ใช่นะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องของตอนที่เราไปออกหน่วยที่อยุธยานะครับ
อืม ค่ะ มีประสบปัญหาอะไรไหมพี่หมอ
ไม่ใช่สิไม่ใช่อยุธยาปราจีนบุรีนะครับอันนี้ที่วัดนะครับวัดของปราจีนบุรีนะครับตรงนั้นเนี่ยนะครับพี่หมอก็นั่งตรวจอยู่เห็นไหมฮะเห็นโต๊ะพี่หมอไหม
อืม โต๊ะไม้นะคะ
อ่าโต๊ะไม้นั่งตรวจให้นะครับอ่าต่อไปเลยครับ บรรยากาศก็ตอนนั้นกำลังจัดโต๊ะกันอยู่นะครับชาวบ้านก็จะมากันแบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนี่ยครับจ่ายยากันเนี่ยนะครับโรคส่วนใหญ่ที่เราเจอกันนะครับน้ำกัดเท้ากลายเป็นเรื่องที่เขากังวลน้อยเลยส่วนโรคอื่นๆก็เช่นโรคหวัด
อืม ค่ะ อ๋ อ อ่า ค่ะ
นะครับหรือว่าเจ็บคอหรือว่าตาต้อตาต้อก็มาหานะครับ
อืมค่ะ อืม
จริงๆตาต้อนี่เป็นโรคที่เขาเป็นมานานแล้วนะ
ค่ะ
ไม่ได้เพิ่งมาเป็นตอนนั้น
เรา เรายิ่งไปเจอน้ำสกปรกอย่างเงี้ยนะพี่หมอ
ใช่ส่วนใหญ่ก็ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อยกของหนีน้ำกันครับอ่ะไปเลยครับต่อเลยครับ
ค่ะ อืม
ตอนนั้นตรวจอยู่นะครับใส่เสื้อกาวก็ไม่ห่วงเรื่องความอ้วนนะครับ
ค่ะ
<laughs> อันนี้ก็มีคนมาบริจาคของกันเต็มที่เลยนะครับ
อืม
ไปกับทีมงานคริสอุทัยโปรดักชั่นนะครับก็มีคุณเอกรังสีโรจน์ไปด้วย
ค่ะ อืม
นะครับเป็นนักแสดงด้วยนะครับก็คือมาช่วยมอบของให้ชาวบ้านนะครับ
ค่ะ
อ่าเยอะแยะเลยครับของเยอะแยะมากมายเห็นไหมครับขนกันไปเต็มเลยนะครับทั้งทั้งอาหารข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็น้ำดื่มนะครับ
อืม พี่หมอไปแบกข้าวสารกับเขาไหมคะ
อ่าไปช่วยแย่งเขารับไม่ใช่
อ๋
พี่หมอก็ไปด้วยครับแต่ว่าพี่หมออยู่ในส่วนที่ช่วยตรวจนะครับก็มีขนม
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
บางส่วนไปแบ่งให้น้องๆลูกเด็กเล็กแดงเหมือนกันนะครับ
อืม
น่าเห็นใจมากเลยนะครับที่ปราจีนบุรีนะครับ
ใช่นะคะดูลำบากกันมากเลย
ครับเนี่ยครับบางคนแบกของเยอะก็เมื่อยนะครับนี่พี่เอกรังสิโรจน์ครับ
อืม แล้วมีปัญหาที่แบบว่ามาวนเวียนรับหลายๆรอบไหมคะหรือว่าชาวบ้านเป็นระเบียบดีนะ
นะครับ อ๋อไม่มีครับไม่มีชาวบ้านเขาเป็นระเบียบและค่อนข้างมีคุณธรรมครับนะครับ
อืมค่ะ ดีมากเลย
ก็ยังดีมากนะครับที่อย่างน้อย ก็ เป็นอีกส่วนหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงความมีน้ำใจของคนไทยนะครับแล้วตอนนี้นี่น้ำก็เริ่มมาถึงแถวบ้านพี่หมอแล้วนะ
อืม ค่ะ
กรุงเทพแล้วนะครับ
<laughs> ถึง ใกล้ถึงน้องยุ้ยแล้วเหมือนกัน
อ่ะต่อไปเลยครับ อ่าตอนนี้นะครับเราก็มาคุยกันต่อนะครับวันนี้ก็เลยจะเอาประเด็นนี้นะครับเรื่องของน้ำท่วมนี่แหละเพราะว่ามีคนเขาถามมาใน
อืม ค่ะ ค่ะ
Facebook เยอะมาก
ใช่
ก็เลยขอเสนอเป็นตอนพิเศษเพราะว่าเอาคำถามเนี่ยจากใน
ค่ะ
Facebook ที่เกี่ยวกับน้ำเนี่ยนะครับมาตอบในรายการเลยครับผม
อืม อืมเพราะน้องยุ้ยแอบไปดูหน้าวอพี่หมอละมีคนมาถามเยอะแยะเลยปัญหาเรื่องน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ ใช่แล้วครับ
แล้วที่สำคัญจะมีอะไรมาโชว์ในรายการป่ะคะพี่หมอวันนี้
แน่นอนครับสิ่งดีๆนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงสุดท้ายโค้งสุดท้ายของรายการเราแต่เราก็ยังมีเรื่องดีๆมานำเสนอเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ อืม แล้วแขกรับเชิญล่ะคะพี่หมอ
แขกรับเชิญวันนี้เด็ดมากครับเป็นวันนี้นะครับเป็นหนึ่งหนุ่มนะครับที่เขาพลิกขยะให้เป็นทองนะครับแล้วก็แต่ก่อนนะแต่ตอนนี้นะครับสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาพี่เขาก็ประสบปัญหาเรื่องของอุทกภัยเหมือนกันแทบจะเรียกได้ว่าเกือบที่จะเอาชีวิตไม่รอดเพื่อจะมาถ่ายรายการเรานะครับวันนี้จะมาคุยถึงวินาทีชีวิตของพี่เขาด้วยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ อืม อืม ค่ะ ถ้าอย่างนั้นไปโฆษณากันเลยดีกว่าไหมคะ
อ่าแต่ก่อนนะครับแต่ก่อนที่จะโฆษณานะครับบอกกันก่อนนะครับใครที่จะโฟนอินกับรายการของเรานะครับมีของที่ระลึกให้เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมนะครับศูนย์
ค่ะ ค่ะ
สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม เจ็ด ถึง เก้า เช่นกันนะครับใครจะโฟนอินให้กำลังใจรายการเรานะครับหรือว่าจะเอ่อ อยากจะติชมอะไรนะครับก็สามารถโฟนอินเข้ามาในรายการเราได้
ค่ะ เพราะว่าวันนี้เป็นเทปสุดท้ายแล้วนะคะค่ะ
สองเทปสุดท้ายนะครับที่เราจะเป็นโค้งโค้งสุดท้ายที่จะมาช่วยดูแลสุขภาพของคุณผู้ชมนะครับตอนนี้นะครับพักเบรกสักครู่ครับ
อื มค่ะ
ยุ้ยทำอะไรจ๊ะ
ก็หาวิธีทำให้ผิวไม่หมองคล้ำมาหาพี่หมอหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
อืมลองผิดลองถูกมาเยอะแล้วเนี่ยนะครับเบื่อหรือยัง
เบื่อมากเลยค่ะพี่หมอลองมาหมดทุกวิธีละทั้งฉีดกลูต้าฉีดวิตามิน
อืม อืม
ไม่เห็นผิวจะใสขึ้นเลยแย่ลงยิ่งกว่าเดิมอีก
โอ้โหถ้าอย่างนั้นนี่ไม่ต้องลองแล้วจ้ะนี่ครับใช้ดีสกินดีกว่า
ดีสกินดีอย่างไรคะพี่หมอ
ดีสกินเป็นเซรั่มนวัตกรรมใหม่ครับที่รวมทั้งเรื่องของสาร กระชับรูขุมขนลบรอยเหี่ยวย่นต้านจุดด่างดำนะครับต้านอนุมูลอิสระนะครับแล้วก็
อืม
ป้องกันการเกิดสิวนะครับรวมไปถึงมีสารบำรุงผิวรวมในหนึ่งเดียวเลยนะจ๊ะ
อุ้ยดีอย่างนี้มีหมอแนะนำอีกต่างหากผ่านอย.ด้วยขอเลยแล้วกันนะคะ
อืม ช่วงรับเคสสนับสนุนโดยละมุนรักบริการถ่ายภาพเคลื่อนไหวงานแต่งงานในรูปแบบภาพยนตร์ ถึงเวลาแล้วครับถึงเวลาของช่วงรับเคสแล้วจ้ะน้องยุ้ย
ยุ้ยก็รอตั้งนานแล้วพี่หมอว่าช้าจังเลยนะคะ
ใจเย็นๆสิครับพี่หมอบอกไว้เลยว่าคำถามวันนี้นะครับที่ถูกหยิบยกขึ้นมาเนี่ยนะครับมาจาก
ค่ะ
Facebook นะครับแล้วก็คำถามไหนก็ตามที่เราหยิบยกเข้ามาถามเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราโหวตกันว่าคำถามไหนที่เราประทับใจมากที่สุดเนี่ยมีหนังสือดีๆจากสำนักพิมพ์สถาพรบุ๊กมอบให้ด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับเอาละครับ
หลายเล่มเลย
พร้อมแล้วน้องยุ้ย
ค่ะ ไปดู
คลิปคำถาม
คลิปคำถามกันเลยดีกว่านะคะ
จาก Facebook ครับ อ่าคำถามแรกนะครับน้องยุ้ยเนี่ยครับจะเล็กนิดนึงมาพี่หมอขยายให้ คำถามที่หนึ่งครับ
นี่นะคะ จากคุณสมยศ
นี่ครับจากคุณสมยศเลยนะครับ
ค่ะถามว่าอยากเรียนปรึกษาคุณหมอนะครับว่าเพื่อนผมที่เป็นอาสาสมัครเนี่ยลงพื้นที่ไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมแล้วเพื่อนต้องลงไปแช่น้ำเป็นเวลานานๆเนี่ยเสื้อผ้าก็ต้องอับทั้งวัน
อืม
ไม่ทราบว่าเพื่อนผมจะต้องดูแลสุขภาพตัวเองยังไงบ้างนะคะหลังจากกลับมาจากช่วยผู้ประสบภัยแล้วนะคะเพราะตอนนี้เพื่อนก็เริ่มมีตุ่มและคันตามบริเวณผิวหนัง
ครับ อืม
สองเพื่อนที่กลับมาจากการช่วยเหลือก็รู้สึกอ่อนเพลียมากและไม่ทราบว่าร่างกายของเขาเนี่ยแช่แช่น้ำนานจะมีผลต่อความสมดุลในร่างกายหรือเปล่า
อ๋อมีสองคำถามนะครับคำถามแรกเลยก็คือเรื่องของเอ่อความชื้นนะครับที่บอกว่ากลับมาเริ่มเป็นตุ่มเป็นผื่นแล้วนะครับพี่หมอก็แนะนำว่านะครับดีที่สุดเลยนะครับหลังจากที่เราไปลุยน้ำท่วมมาแล้วนะครับให้
อืม ค่ะ อืม
ล้างหรืออาบตัวเองในน้ำสะอาดนะครับแล้วก็ฟอกด้วยสบู่ให้เรียบร้อยหลังจากนั้นเช็ดให้แห้ง
ค่ะ ค่ะ เช็ดให้แห้งนะคะ
นะครับเพราะว่าความความชื้นเนี่ยแหละที่เป็นตัวทำให้เชื้อรา
อืม
เกิดอาการคันได้นะครับและเสื้อผ้าเมื่อสักครู่บอกว่าเสื้อผ้าเริ่มมีกลิ่นอับแล้วนะครับถ้ายังพอมีแดดซักให้แห้งเราไปตากด้วยแต่ถ้าไม่มีแดดแล้วนะครับอาจจะแนะนำผงซักฟอกชนิดที่
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
รักษากลิ่นอับได้พวกนั้นก็อาจจะช่วยได้
แล้วเรื่องของตุ่มผื่นแดงเนี่ยนะคะพี่หมอ
ตุ่มผื่นแดงต้องดูดีๆนะครับถ้าเป็นตุ่มผื่นแดงเป็นวงปื้น
ค่ะ อืม
ที่เราบอกว่าคันแล้วอาการเหมือนเชื้อราอาจจะต้องยาทานทายานะครับฆ่าเชื้อราเพราะเราบอกแล้วว่าถ้าจะทานเนี่ยคือกรณีที่เป็นทั้งตัว
ค่ะ อืมค่ะ อืม
หรือว่าเป็นที่กระดูกเช่นเล็บใช่ไหมครับอันนี้ยังไม่ต้องทานแต่ว่าให้ทาก่อน
ค่ะ
ทายาเชื้อรานะครับ เดี๋ยวนี้ตามศูนย์สาธารณสุขเขาก็มีแจกนะครับ ยาแก้น้ำกัดเท้าอะไรพวกนี้ครับ เป็น Whitfield ointment ก็จะรักษาเชื้อราได้เหมือนกัน
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่คุณสมยศก็ถามมาบอกว่าเรื่องของ เอ่อกลับมาแล้วเหนื่อยเพลีย
อืม
รู้สึกเหมือนกับว่าสมดุลของร่างกายหรือเปล่าที่เสียไปหรือเปล่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็อาจจะมีส่วนครับ เพราะว่าในน้ำท่วมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มีสารพิษมากมายซึ่งได้ข่าวเร็วๆนี้นะครับ
อืม
บางคนเนี่ยเกิดแผลเลยผุพองเลยเพราะว่าโดนสารจากกำมะถัน
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับดีที่สุดเลยนะครับ
อืม
กลับมาเนี่ยนะครับหลังจากที่
ค่ะ อาบน้ำเนาะ
อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
บำรุงตัวเองหน่อยการที่จะฟื้นฟูร่างกายตัวเองเนี่ยให้ปลอดสารพิษได้ก็คือการรับประทานผักเยอะๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าดูแลสุขภาพออกกำลังกายเล็กน้อยนะครับ
ค่ะแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆด้วยนะคะ
ใช่เพื่อที่จะล้างสารพิษที่ไม่ดีออกไปได้
และที่สำคัญต้องทำตัวให้แห้งเลย เช็ดให้แห้ง
อืมอย่าให้มีความชื้นอีกนะครับ
อย่าให้เชื้อราเข้ามาได้นะ
อ่าคำถามที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะครับไปดูคำถามที่สองจาก
ค่ะ
Facebook ครับ นี่ครับคุณวายเลยครับ คุณวายถามมานะครับ ถามว่า
อืม เดี๋ยวยุ้ยอ่านให้ฟังนะคะ
ช่วงนี้สัตว์ก็หนีน้ำนะครับหาที่อยู่เช่นกันครับ
ค่ะ
ยังไงครับน้องยุ้ย
ถ้าโดนสัตว์กัดแล้วแบบว่าไม่เห็นตัวนี่นะคะ
อือฮึ
มีวิธีสังเกตยังไงบ้างคะว่ารอยแบบนี้คือสัตว์อะไร แล้วจะรู้ได้ยังไงว่ามีพิษหรือไม่หรือไม่มีพิษนะคะ
อืม ไม่มีพิษ
และมีวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นยังไงบ้างคะนี่จากคุณวาย
ครับ ที่เขาสงสัยกันจริงๆก็คือเรื่องของงูกับตะขาบ
ค่ะ อืม
นะครับ ถ้าอย่างงูเนี่ยนะครับรอยแผลเนี่ยเขาจะเป็นรอยเขี้ยวสองรู
ค่ะ อืม
แต่ว่ารูจะลึกหน่อยนะครับแล้วก็จะมีรอยจ้ำช้ำๆรอบๆรูด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พอโดนงูกัดแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือการขันชะน็อก
อืม
นะครับ ก็คือล้างแผลให้สะอาดบีบเลือดเค้นออกนิดนึงแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ผูกรัดบริเวณที่เหนือ
ที่เหนือกว่าแผลนะคะ
เหนือแผลนิดนึง แล้วก็รีบไปส่งโรงพยาบาลห้ามทานแอลกอฮอล์นะครับพยายามปลุกผู้ป่วยให้มีสติอยู่เสมออันนี้คือเรื่องของงู
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องของตะขาบหรือว่าแมงป่อง
ค่ะ
นะครับ ตรงที่กัดเนี่ยเป็นสองรูเหมือนกันแต่จะมีในลักษณะที่เรียกว่าปวดบวมแดงร้อน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเขาจะปวดมากๆนะครับคือบางทีกินยาแก้ปวดไม่หายแล้วร้อนเลยเป็นสีแดงแดงเพลิงเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เนี่ยก็คือไปรักษาเนี่ยนะครับที่โรงพยาบาลเนี่ยนะครับอาจจะต้องมีฉีดยาฆ่าเชื้อเหมือนกับบาดทะยักเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่เพราะแผลประเภทที่เป็นรูเจาะนี่นะคะ คุณผู้ชม
อืม
มันจะติดเชื้อง่ายมากเลย แล้วจะหายยากมาก
ใช่ แล้วก็ตะขาบเป็นสัตว์สกปรกด้วยครับ
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งครับคือถ้าโดนปลิงกัดนะครับ
อืม
ปลิงเนี่ยเขาลอยมากับกระแสน้ำนะครับถ้าแรกๆเลยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเวลาปลิงเขาดูดเขาดูดปล่อยไหม
ค่ะ ไม่ปล่อยเกาะเลย
ไม่ปล่อย ทำยังไงให้ปลิงมันหลุดจากเรานะครับเขาบอกให้ใช้สารที่มีความเป็นกรดเช่นมะนาวมาบีบใส่
นะคะ อืม
นะครับหรือไม่ก็ใช้พวกควันธูปหรือธูปเนี่ยครับจุดแล้วจี้เลย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้จุดแล้วไปขอพรไล่ปลิงนะ แต่ให้จุดแล้วจี้เลยจี้ที่ปลิงเลยนะครับไม่ใช่จี้ที่ตัวเรานะครับจี้ที่ปลิงให้ปลิงร้อนแล้วปลิงมันจะสะบัดหลุดไปแล้วก็รีบไปทำแผลนะครับ
<laughs> จุดแล้วจี้ให้เขาร้อนนะค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนถ้าเป็นเรื่องของสุนัขสุนัขกัดหรือแมวกัดเนี่ยเราคงมองเห็นตัวอยู่แล้ว
สุนัขกัด อืม
ถ้าเป็นจระเข้กัดก็คงเห็นตัวอยู่แล้ว
<laughs> ตัวใหญ่มาก
คงคงไม่ต้องให้พี่หมอเดาว่าเป็นตัวอะไรใช่ไหมครับ
ค่ะ แล้วก็ขอย้อนกลับไปนิดนึงที่บอกว่างูกัดที่ขันชะน้องนะพี่หมอ
อืม อืม ครับ
ถ้าเกิดกัดตรงคอนี่จะมา
ไม่ต้องถึงขนาดนั้น
ผูกไม่ได้นะคะคุณผู้ชมต้องรีบไปโรงพยาบาลเลย
อันนั้น อันนั้นล้างแผลให้สะอาดเค้นเลือดออกนิดนึงก่อนไม่จำเป็นต้องผูกผูกคอ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็รีบรีบไปโรงพยาบาลเลยใช่
ใช่ไหม
ไปผูกคอไม่ได้
อ่ะคำถามที่สองไปแล้วนะครับลองดูคำถามที่สามดีกว่าครับ
ค่ะ
คำถามที่สามมาจากคุณประภาพรนะครับ
มาค่ะ
เขาถามว่า
คุณหมอคะสงสัยอะค่ะ เครื่องกรองน้ำที่คุณป๊อปอาริยานำไปแจกให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ครับ
เป็นเครื่องเล็กๆ แล้วก็จุ่มไปที่น้ำท่วมยังไง แล้วก็ดื่มผ่านเครื่องกรองนั้นได้เลยหรือเปล่า คุณหมอคิดว่ามันจะปลอดภัยจริงหรือเปล่าคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอเคเราลองมาดูเครื่องกรองน้ำที่คุณป๊อปบริจาคกันดีกว่าครับเป็นลักษณะนี้ครับ
ค่ะ อืม
นี่เลยซูมมาได้เลยนะครับเขาชื่อว่า Life Straw นะครับก็คือเป็นที่กรองน้ำแบบดูดนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับขนาดหนักแค่หนึ่งร้อยหกสิบกรัมเองนะครับเบามากเลยนะครับแล้วก็เขาบอกว่าสามารถทั้งกรองแล้วก็คือจริงๆจะมีตัวที่เป็นภาชนะต่อกับตัวนี้ด้วยนะครับสามารถกรองได้ถึงอายุการใช้งานของเขาคือเจ็ดร้อยลิตร
ค่ะ อืม
มากที่สุดคือสองลิตรต่อวันนะครับแล้วก็
อืม เล็กๆเท่านี้นะคะพี่หมออืม
ใช่ ฆ่าเชื้อเนี่ยนะครับฆ่าแบคทีเรียไวรัสพาราสิตเนี่ยนะครับได้ถึง
ค่ะ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ
เพราะว่าขนาดเล็กสุดที่เขากรองได้คือยี่สิบนาโนเมตรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่ปลอดภัยมากช่วงนี้ที่คุณป๊อปเอาไปบริจาคนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆเพราะประชาชนผู้ประสบภัยสามารถเอาน้ำข้างๆเนี่ย
อืม ค่ะ ใช่
มากรองแล้วก็ดูดตรงนี้ได้มีที่ดูดให้ด้วย
จะมีที่ดูดให้ด้วยเนาะ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญคืออันนี้เนี่ยเขารับรองมาแล้วนะครับเขาเคยเอ่อเอาไป
อืม ค่ะ เอาไปช่วยที่เอ่อ
ยูนิเซฟเคยเอาไปช่วยที่อูกันดากับปากีสถานมาแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องของน้ำดื่มเนี่ย
อืม
ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ
ใช่สำคัญมากเลย
หาน้ำสะอาดสะอาดดื่มช่วงนี้ก็ยากนะครับเพราะนั้น
ถ้ามีเครื่องกรองน้ำไว้สักอัน
ถ้ามีเครื่องตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยนะครับ
ค่ะ
คุณยุ้ยสามคลิปที่เราไม่ใช่คลิปสิ
ให้ใคร
สามคำถาม
ให้ใครโหวตดี
สามคำถามที่เราถามกันไปจากอันแรกนะครับคุณสมยศนะครับ
อืม
นะอันที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
คุณสมยศอันที่สองก็คือคุณวาย
ค่ะ
และก็คำถามที่สามก็คือของคุณประภาพร
อืม
ที่ถามมาใน Facebook นะครับ
ค่ะ
น้องยุ้ย
ให้ให้น้องยุ้ยเลือก
เอาน้องยุ้ยเลือกเองในความในความที่เป็นผู้หญิงสาวแสนสวย